สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรามาพบกันในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ชาวมังกรนะคะ มาลุ้นกันกับพลังงานของคุณนะคะ อีกเดือนหนึ่งเนาะ เดือนหน้าก็เป็นวันเกิด <laughs> นะคะ เป็นคิววันเกิดของชาวมังกรกันแล้วนะ เดือนสุดท้ายนี้ก็อาจจะมีกำลังเคลียร์งาน กำลัง เอ่อ เริ่มต้นหรือทำอะไรบางอย่างที่ดีสำหรับคุณอยู่ก็ได้นะคะ ชาวมังกรยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนการกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย พลังงานใบแรกของชาวมังกรคุณได้ sensitivity ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรเองนะคะ มีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายขึ้นนะคะ หรือมีความเป็นอารมณ์แบบศิลปินนิดนึงนะคะ หรือมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันอินกับหลายๆอย่าง เช่นละครซีรีส์อะไรบางอย่างที่คุณดูนะคะ หรือมันมีความเหงา มันมีความอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ หรือบางคนก็เอาความรู้สึกอ่อนไหวของคุณเนี่ยนะคะ มาใช้ในการแต่งเพลง ในการเขียน นิยายหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ อารมณ์มันพาไปนะคะ <laughs> ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ หรือแคร์ความรู้สึกของใครบางคนมากๆเลยก็ได้นะ ชาวมังกร หรือคุณกำลัง in love อยู่ก็ได้ <laughs> นะคะ มาดูพลังงานใบต่อไป อ๋อ ต้องบอกก่อนนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาราศีแบบไทยนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนะคะ เอ่อ สามารถดูเป็นโปรได้นะคะ ทั้งเลขเจ็ดตัว บวกกับไพ่นะคะ ราคาเหมือนเดิมนะ อาจารย์ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ เลขเจ็ดตัวสามารถดูพื้นดวงนะคะ พื้นชะตาของเรากับดวงใน เอ่อ รายปีได้นะคะ อะไรดีไม่ดีกับเราบ้างนะคะ ตรวจดวงชะตากันได้นะคะ ชาวมังกร พลังงานใบต่อไปของคุณ Creative Writing โอ้โห ทั้ง Sensitive ทั้ง Creative เลยนะ ช่วงนี้น่าจะเหมาะกับใครที่กำลังคิดงานนะคะ สาย Create นะคะ Influencer นะคะ สายออกแบบ สายสร้างสรรค์นะคะ ทำอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆ กำลังจะเป็นช่วงที่ไอเดียจินตนาการบรรเจิดมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อทำงานอะไรที่สร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้กำลังมีความก้าวหน้าในการพัฒนางานต่างๆเหล่านั้นมากขึ้นนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยรู้สึกว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้สิอย่างนั้นสิ ยังคิดไม่ออกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปร่างแบบไหนในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ มันสามารถที่จะ นำเสนอนะคะ ไอเดียของคุณออกมา present ให้คนอื่นได้ ได้ได้เข้าใจได้ขายไอเดียให้กับลูกค้าได้นะคะนะ creative writing นะคะ เขียนเป็นโปรเจกต์ออกมาได้แล้วนะคะ จากสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณนะคะ ชาวมังกร หรือบางคนกำลังเอ่อเสนอโปรเจกต์ในปีหน้านะคะ กับลูกค้ากับเจ้านายกับอะไรนะคะ มีเกณฑ์ที่การนำเสนอผลงานของคุณจะเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวความคิดสร้างสรรค์ไอเดียที่แตกต่าง แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ มันน่าสนใจมากๆก็ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ ใบที่สามนะคะ Spread your wings โอ้โห <laughs> Do not hold back right now นะคะ The time is perfect and you are ready to soar เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบโผบินออกไปแล้วนะ ชาวมังกรนะคะ แสดงว่างานโครงการโปรเจกต์ต่างๆของชาวมังกรในช่วงเวลานี้กำลังมีโอกาสมีจังหวะดีๆที่เข้ามานะคะ ในการที่คุณได้ present ตัวเอง present ผลงานนะคะกำลังจะประสบความสำเร็จกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นโอกาสที่ชาวมังกรคุณต้องรุกต่อไปข้างหน้านะคะ ขยายงานขยายโครงการโปรเจกต์หรือว่า รีบในการต่อสัญญากับลูกค้านะคะ หรือนำเสนอแผนงานที่มันใหญ่มากขึ้นนะคะ คิดเล็กทำเล็กไม่ได้แล้วนะ spread your wings นะคะ คุณมีความสามารถมีศักยภาพที่มันยิ่งใหญ่มากๆอยู่ในตัวนะคะ คุณต้อง แสดงมันออกมานะคะ คนอื่นถึงจะได้รับรู้นะคะว่าศักยภาพของชาวมังกรเนี่ยมันมีอะไรที่โดดเด่นมากกว่าที่เขาคาดคะเนไว้นะคะ หลายคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะคะว่าเขาประเมินค่าคุณต่ำเกินไปนะ <laughs> ชาวมังกรนะคะ บินออกไปโผบินออกไปนะแสดงเขาเห็นนะคะว่าคุณเป็นพญาอินทรี <laughs> นะคะ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นเจ้า <laughs> แห่งเวหานะคะ อารมณ์แบบนี้ บางคนอาจจะเหมือนกับกลับมาทวงบัลลังก์กับงานอะไรบางอย่างที่คุณเคยทำได้ดีมากๆนะคะ กลับมายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ในธันวาคมนี้นะคะ ชาวมังกร มาดูกันต่อ practice อะไรเอ่ย Feng Shui อันนี้เป็นคำเฉพาะมั้งคะอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ create a sacred space นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของการ manifest อะไรบางอย่างนะคะ การตั้งจิตอธิษฐานขอ การมุ่งไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างที่ชาวมังกรคิดไว้ในใจนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะกำหนดให้มันเป็น แผนงานรูปร่างอะไรที่มันชัดเจนนะคะ แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่ สิ่งที่คุณได้ฝึกฝน คุณมีประสบการณ์มาเนี่ย คุณจะนำออกมาใช้นะคะ นำออกมาสร้างสรรค์ผลงานพัฒนาตัวเองนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับ นำโอกาสดีๆเข้ามาสู่คุณนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินธุรกิจนะคะ Ask for help นะคะ It doesn't make you weak ถ้าเกิดว่างานอะไรที่คุณทำมันดูเหมือนกับจะใหญ่เกินกว่าที่คุณจะทำคนเดียวนะคะ ขอความช่วยเหลือขอแรงสนับสนุนนะคะ ชาวมังกรนะคะ มันไม่ใช่คุณอ่อนแอหรือคุณแบบทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดีย อยากจะผลักภาระให้คนอื่นนะคะ แต่มันจะดีกว่าถ้า ได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ งานจะสำเร็จได้เร็วกว่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ Step out of your comfort zone and try something new โอ้โห แสดงว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ชาวมังกรคุณตัดสินใจแล้วนะคะว่าคุณจะไม่อยู่เฉยๆแล้วกับจุดจุดเดิมนะกับกับความสำเร็จเดิมๆนะคะ คุณจะต้องก้าวไปสู่อะไรที่มันท้าทายสิ่งใหม่ๆที่ดีๆกว่าเดิมนะคะ บางคนเนี่ยแพลนในเรื่องของงานปีหน้าธุรกิจที่ทำปีหน้าแล้วนะคะ แต่ธันวาคมนี้อาจจะเป็นช่วงแบบ try out นะคะนำสินค้าตัวอย่างมานำเสนอลูกค้า หรือว่านำมาลองไลฟ์สดนะคะ อาจจะมี รูปแบบวิธีการหรืออะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่เข้ามาแล้วนะคะ เริ่มทดลองใช้แล้วกับสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่ชาวมังกรเองเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ หรือนำสิ่งใหม่เข้ามาเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนให้มันดูใหม่มากขึ้นก็ได้นะคะสำหรับสิ่งที่คุณคิดจะทำหรือทำอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะว่า เอ่อจะ เอาใบไหนไว้ดี เอาใบนี้ไว้ดีกว่านะคะ อ่ามังกรก็ต้องบินนะคะ มังกรผงาดฟ้าใช่ไหม <laughs> ใคร เด็กๆติดหนังจีนบ้างนะคะ นะคะไอ้คำว่าผงาดฟ้านี่สงสัยอาจารย์จะได้มาจาก การดูหนังจีนในวัยเด็ก <laughs> นะคะ ใครชอบดูบ้าง อ้าวมาดูกันต่อนะคะ พลังงานจากไพ่ทาโร่ ว้าว มังกร มังกรผงาดฟ้าจริงๆนะคะ โลกกำลังจะเปิดรับให้โอกาสดีๆกับชาวมังกรแล้ว The World นะคะ มังกรจะโกอินเตอร์แล้วใช่ไหม <laughs> นะคะ พลังงานขึ้นมาใบแรกปังมากนะคะ The World ค่ะ หกถ้วย เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ The Fool ค่ะ อืม The Fool กับ The World นะคะ ชาวมังกรจะเดินทางไกลนะคะ จะไปต่างประเทศ ไปพักผ่อนต่างจังหวัดหรือเปล่านะ ราชินี ว้าว <laughs> มังกร มาแบบราชินีเหรียญ ราชาเหรียญกันเลยทีเดียวนะคะ แสดงว่าการเงินของคุณในช่วงเวลาของเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย มันจะต้องมีความปังๆเข้ามาแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่อาจจะทำธุรกิจออนไลน์ มีไพ่ของเดทขึ้นมาค่ะ บางคนอาจจะมีการจบอะไรบางอย่างเก่าๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ High Priestess แล้วก็มีไพ่ของห้าดาบค่ะ สามดาบค่ะ Wheel of Fortune เจ็ดถ้วยค่ะ ว้าว คุณได้ The Sun ค่ะ ปังมากเลยนะคะ The Sun ขึ้นในตำแหน่งของกรรมการงานด้วยนะคะ หกไม้เท้าประกาศชัยชนะได้ด้วย โอ้ พลังงาน ขอดูใบจบอีกหนึ่งใบค่ะ โอเคเลยนะคะ สามไม้เท้านะคะ ปิดจ็อบด้วยสามไม้เท้า พลังงานของชาวมังกรในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเด่นมากๆในเรื่องของงาน ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะคะ ในเรื่องของการปิดจ็อบกับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ อะไรบางอย่างที่ชาวมังกรต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คือสิ่งที่คนภายนอกเห็นน่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมังกรคุณเก่งจังเลยนะคะ แต่เหมือนกับหลายๆคนไม่รู้หรอกว่าคุณต้องเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ห้าดาบสามดาบที่มันซ่อนอยู่นะคะ นั่นคือปัญหาอุปสรรคที่ชาวมังกรเองเนี่ยต้องเคลียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร เกี่ยวกับความคิดเห็นขัดแย้งอะไรต่างๆนะคะ กับลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้ใหญ่นะคะ คือมังกรเนี่ยเดทขึ้นมาแล้วนะคะ คุณต้องเคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยตรงนี้ให้ได้นะคะ แต่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือสามดาบมันมาพร้อมกับ Wheel of Fortune นะคะ นั่นหมายความว่าในท่ามกลางปัญหาอุปสรรคความคิดต่างความขัดแย้งอะไรก็ตามนะคะ มันจะทำให้ชาวมังกรเนี่ยได้พบกับทางออกกับหนทางใหม่ๆนะคะ ที่มันทำให้มันแบบพ้นจากอะไรเดิมๆที่คุณเคยแก้ปัญหากันอยู่นะคะ แล้วเมื่อคุณค้นพบกับวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ มันจะทำให้ สิ่งที่คุณทำอยู่เรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยมันปังนะคะ มันไปไกลยิ่งกว่าเดิมนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณต้องออกจาก safe zone จริงๆนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับทำงานที่มันมันเป็นหน้าร้าน เอ่ออาจจะเหมือนกับมันต้องเปลี่ยนนะคะ อาจจะเป็นไฟบังคับมาเรื่อยๆจนธันวาเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณต้องเปลี่ยนมาทำออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่พอคุณมาทำออนไลน์แล้ว มันกลับ The World สร้างชื่อเสียงให้คุณแบบ Wheel of Fortune แบบคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะทำให้รายได้อะไรที่คุณอาจจะเหมือนกับสูญเสียไปเนี่ย มันกลับเข้ามาอีกนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับสมมติขายอะไรดี ขายข้าวมันไก่นะคะทำเป็นกิจการของครอบครัวก็ได้ แต่เหมือนกับมันไม่ปังนะคะ พอมาทำออนไลน์ รับออเดอร์ออนไลน์ มีอาจจะเหมือนกับไลฟ์สดข้าวมันไก่สูตรนี้นะคะ สูตรคุณแม่สูตรมาจากอะไรเดียไหหลำกวางตุ้ง <laughs> นะคะ The World มาจากต่างประเทศนะคะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยคนอยากกินน่ะ วันรุ่งขึ้นคนมากินเต็มเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แถมมีออเดอร์ออนไลน์อีกเพียบเลยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ Wheel of Fortune น่ะ อยู่ดีความโชคดีเข้ามาปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ จากงานออนไลน์จากการโปรโมทจากอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณต้องคิดที่จะขยายสาขาเปิดสาขาเพิ่มนะคะ หรือมีคนอยากมาร่วมทุนอยากลงทุนอยากมาซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรบางอย่างไม่รู้นะ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ชาวมังกรที่คุณอาจจะ ได้เจอ เอ่อโอกาสในการแก้ปัญหาที่คุณได้พบเจออยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะนั้น ถ้าเกิดมีการคิดต่าง มีการเหมือนกับเอ่อ มองกันในหลายๆมุมของเรื่องราวนั้นๆปัญหานั้นๆน่ะ มังกรเองคุณจะต้องเหมือนกับพิจารณาให้ดีนะคะ บางอย่างต้องเอาเทคโนโลยีต้องเอาอะไรใหม่ๆนะคะ The World ขึ้นมาแล้วนะจะว่างานออนไลน์นะคะ การโปรโมทออนไลน์ หรือเป็นลักษณะขายออนไลน์ หรือธุรกิจออนไลน์อะไรบางอย่างเนี่ย มันน่าจะปังมากสำหรับชาวมังกรในช่วงเวลาของธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้แล้วนะคะ มังกรนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับ คุณน่าจะมีชัยชนะนะคะ ในการที่จะได้ โชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จากงานพวกออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ การขนส่งอะไรบางอย่างนะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับหกถ้วยนะคะ เป็นอาหาร เป็นของสวยงามนะคะ เป็นวิตามินอาหารเสริมครีมบำรุงผิวหน้านะคะ อืม หรือการขายพวกน้ำชากาแฟเบเกอรี่นะคะ ช่วงนี้น่าจะเหมือนกับชาวมังกรที่ทำสิ่งพวกนี้อยู่นะ อาจารย์ว่ากำลังปังมากๆนะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของ The Fool นะคะ Create อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ในงานต่างๆตรงเนี้ย แล้วมันทำให้ไอเดียสร้างสรรค์ของคุณเนี่ย มันเอาชนะใจผู้คนในโลกออนไลน์ได้นะคะ เข้ามาสนับสนุน เข้ามาเป็นลูกค้านะคะ เข้ามาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชาวมังกรนะคะ The Sun ปรากฏแล้วในเรื่องงานนะคะ อาจารย์ไม่สามารถทายอะไรที่มันแย่กว่านี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันปังมากเลยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ขึ้นต้นด้วย The World นะคะ แล้วในเรื่องงานเนี่ยก็เป็น The Sun นะคะ แถมปิดจบนะคะ หกไม้เท้ากับ สามไม้เท้า ไพ่ของ Victory นะคะ เหนื่อยหน่อยนะในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีจังหวะมันมีโอกาสดีๆขึ้นมานะ อาจารย์ว่ามังกรคุณลุยเลยนะช่วงนี้นะคะ การงานขาขึ้น การเงินขาขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จกับโครงการกับโปรเจกต์อะไรหลายอย่างที่คุณสามารถปิดจ็อบได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ผลตอบแทนที่คุณทุ่มเทกับมันเนี่ย มันจะได้ออกมาอย่างคุ้มค่ามากๆนะคะ ทั้ง The World ทั้ง The Sun นะคะ เจ้านายเข้ามาสนับสนุนเห็นคุณค่าเห็นผลงานนะคะ ทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ The Sun นะคะ หรือได้คุมโปรเจกต์โครงการงานใหญ่ๆอะไรบางอย่าง ประมูลงานใหญ่ๆอะไรบางอย่างได้นะคะ The Sun นะคะ ความสำเร็จที่สวยสดงดงามมากๆนะคะ ขึ้นมาแล้วในดวงชะตาของคุณนะคะ รวมถึงหกไม้เท้าด้วยนะคะ หกไม้เท้าในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะ ชาวมังกรอาจารย์ว่า คุณมีโชคในเรื่องงานมากๆนะคะ ไปแข่งขันไปประมูลงานอะไรกับใครเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะชนะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับคัดเลือกนะคะ หรือแม้แต่บางคนที่ เอ่อเดทนะคะ อาจจะอยาก เปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ไปสัมภาษณ์ไปสมัครแล้วจะได้รับคัดเลือกนะคะ จะได้รับงานใหม่ที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เดทตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของบางคน จบกับงานในเดือนธันวาคมแล้วเราไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเดือนมกราคมนี้แล้วก็ได้นะคะ เดทนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆ เพราะว่า The Fool คุณอาจจะได้งานใหม่ที่มันมีอิสระในการใช้ความคิดนะคะ หรือ The Sun ก็คือได้เป็นคนที่สร้างสรรค์งานนั้นควบคุมงานนั้นเป็นระดับหัวหน้าผู้บริหารผู้จัดการ ซี อี โอ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ในการควบคุมงานให้มีประสิทธิภาพในรูปแบบในสไตล์ของคุณนะคะ ชาวมังกร โอ้ยพลังงาน ดีมากนะคะ ตรงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นนั่นก็คือชาวมังกรนะคะ บางคนเนี่ยความเป็น High Priestess นะคะ คุณมีไอเดียดีๆมากมาย คุณฉลาดนะคะ แต่บางทีคุณไม่ค่อย present ตัวเองเท่าไหร่ เพราะนั้นในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้อง เอ่อ นำความรู้ความสามารถของคุณนะคะ present ตัวเองแล้วนะคะ ให้ทุกคนเห็นความสามารถ เห็น ผลงานที่มันเกิดจากไอเดียของคุณจริงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นคนจะมาแอบอ้างเอาผลงานของคุณไปใช้ได้นะ อืม เอ่อ ทีนี้ สมมติว่าทุกคนอาจจะถูกขัดขวางนะคะ ห้าดาบสามดาบนะคะ แต่อาจารย์ว่าพลังของคุณในช่วงเวลานี้อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อความอะไร เพราะว่าให้คุณเร่งมือทำนะคะ ผลงานเท่านั้นนะคะ จะเป็นตัวทำให้ชาวมังกรเองเนี่ยผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ใครที่พยายามมาใส่ร้าย มา ทำให้คุณเหมือนกับดู มัวหมองนะคะ คนนั้นจะไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่าคุณสู้กันด้วยผลงาน สู้ด้วยความสามารถนะคะ ชาวมังกรนะคะ จบสวยด้วยนะคะ จบด้วยหกไม้เท้าชัยชนะนะคะ ใครที่มีคดีความอะไรที่มันเข้ามานะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับถูกกล่าวหาอะไรมายาวนานนะคะ ในที่สุดคุณจะได้รับความจริงนะคะ ได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะ ชื่อเสียงพ้นมลทินนะคะ ผ่านความเขาเรียกว่าอะไรเดีย ความ dark dark ยุคมืดๆอะไรบางอย่างเนี่ยจบไปแล้วนะคะ Death นะคะ Death กับ High Priestess ก็คือยุคมืดๆที่คุณต้องเหมือนกับว่า ถูกถูกส่งให้เป็นแพะรับบาปหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ จบไปแล้ว เคลียร์ได้แล้วนะคะ ความจริงปรากฏแล้วนะชาวมังกร ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพนะคะ การงานการเงินไปแล้วนะคะ การเงินถือว่าดีนะคะ ความเป็น เอ่อราชินีเหรียญหรือราชาเหรียญนะคะ บางคนเดทกับราชินีเหรียญเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้แล้วนะคะ หรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่อาจจะเคยสะดุดนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของ คุณยอมเสียอะไรไปบางอย่างนะคะ เช่นบางทีคุณอาจจะเหมือนกับเป็นธุรกิจที่มีสี่สาขานะคะ คุณอาจจะขายไปนะคะสองสาขาที่เหลือสองสาขาเนี่ยคุณกลับมาทำใหม่ให้มันปังหรือคุณอาจจะเพิ่มอะไรใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วปรากฏมันปังจากการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะ กลับมามีสถานะทางการเงินที่มั่นคงนะคะ เหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิมนะคะ ชาวมังกร โอ้ ปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆนะคะ อ่ะทีนี้มาดูสุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพยังต้องระวังนะคะ ห้าดาบ สามดาบนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความดันหัวใจนะคะ หลอดเลือดหัวใจ หรือลักษณะของ เอ่อเส้นเลือดนะคะ เครียดมากนะคะ บางคนที่แบบเครียดจนเส้นเลือดตรงแถวหน้าผาก แถวศีรษะ แถวหัวเราอะมันปูดๆขึ้นมานะคะ อาจารย์ว่า เอ่อ รีบไปให้คุณหมอดูหาทางแก้ไขนะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับหกถ้วยชอบอะไรหวานๆนะคะ ชาไข่มุก กาแฟหวานๆ หวานเกินร้อยนะ อาจารย์ว่าต้องอาจจะลองปรับมาเป็นกาแฟดำ กาแฟน้ำส้มนะคะ เออ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนี้มีกาแฟมะพร้าวด้วยนะคะ กาแฟกับน้ำผลไม้ นะคะ ก็ ก็ลองได้นะ อาจารย์ว่าโอเคนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาของคุณพวกความดันเบาหวานเนี่ยมันอาจจะกำเริบขึ้นมาได้นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ รวมถึงใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวก เอ่อ ปวดเส้นเอ็นนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้นิ้วล็อก อ่า นะคะ หรือว่าปวดเส้นเอ็น เอ็นข้อเท้านะคะ ปวดเข่าปวดอะไรยังต้องระวังนะคะ แล้วก็คนที่อาจจะเหมือนกับ เอ่อ มีปัญหาเกี่ยวกับโรควูบวูบนะคะ เวียนหัววูบวูบบ้านหมุนหรืออะไรเนี่ยก็ยังต้องระวังนะคะ กับสุขภาพของคุณในช่วงเวลานี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดแก้ไขแล้วเป็นยังไง หกไม้เท้าแก้ไขแล้วสามารถที่จะแก้อาการตรงนี้ได้นะคะ <laughs> ชาวมังกรนะ นั้นอย่าละเลยเรื่องสุขภาพนะคะ บางคนเหมือนกับว่าอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรบางอย่างนะคะ ส่งท้ายปีเก่าแต่ว่าผ่าตัดแล้วดีขึ้นไหม ดีขึ้น เดอะฟูลขึ้นมานะคะ เป็นอิสระจากอาการที่ทำให้คุณเจ็บปวดรำคาญอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือบางคนผ่าตัดเกี่ยวกับพวกนิ่วเกี่ยวกับก้อนเนื้ออะไรในช่องท้องนะคะ ผ่าตัดแล้วดีขึ้น ผ่าตัดแล้วกลับมาเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีกว่าเดิมนะคะ อืม เหมือนได้ชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ เพราะเดทขึ้นมาแล้ว เอ่อ โชคลาภนะคะ โชคลาภมีไหม แสดงว่าคุณมีโชคนะ Wheel of Fortune แล้วก็หกไม้เท้าในตำแหน่งของโชคลาภขึ้นมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ว่านอกจากโชคเรื่องงานแล้ว โชคในเรื่องของโชคลาภจะเป็นเงินก้อนใหญ่ไหม Empress ว้าว บางคนมีเกณฑ์ได้โชคจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือวิญญาณคุณ เขาเรียกอะไรเดีย บรรพบุรุษนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ บางคนคุณแม่คุณย่าคุณยายเสียไปมาเข้าฝันนะคะ Magician แล้วก็มีไพ่ของ เอ่อ Lover บางคนโชคลาภเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ โสดจะเจอความรักครั้งใหม่ Magician รักครั้งใหม่เป็นคนเก่งเป็นคนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะคะ โอเคเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูในเรื่องของความรักให้นะคะ ชาวมังกร ความรักของชาวมังกรที่ขอดูคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้ามีเวลาอาจารย์ทำแบบเต็มรูปแบบให้นะคะ หรือไปดูในดวงความรัก ทั้งสามสถานะที่เป็นธาตุนะคะ ธาตุ เอ่อ มังกรคือธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้ คนโสดเป็นยังไง ชาริออตว่ายังคงเป็นคนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะ ที่จะเข้ามานะคะ หรือรักออนไลน์ รักทางไกล ว้าว สี่ไม้เท้าคนโสดมีเกณฑ์ได้ เริ่มต้นนะคะ ในการคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือเก้าไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่เคยไม่เข้าใจกัน เคยคลาดกันไปคลาดกันมา หรือเคยบล็อกกันนะคะ กลับมาพยายามครั้งใหม่ กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คนโสด ขอดูคนที่มีคู่บ้างค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ว้าว พลังงานดีจังเลย สิบเหรียญค่ะ มังกรนี่ใจใหญ่นะ ถ้าเกิดว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเปย์ครอบครัวฉ่ำเลยนะคะ ราชาเหรียญ โอ้ แล้วเปย์จริงนะ ดูสิพลังงานของคุณนะคะ มีไพ่ของ The Moon Emperor ค่ะ บางคนมีคู่เป็นคนไกลนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ บางคนมีคู่เป็นคนที่อายุต่างกว่ากันเยอะนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวธาตุดินด้วยกันเมษสิงห์ธนู เดอะมูน ชาวลัคนาราศีมีนได้นะคะ คนที่มีคู่อาจารย์ว่ามันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันในเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมเนี่ย เหมือนกลับมาเข้าใจกัน กลับมาให้ความสำคัญต่อกันมากกว่าเดิมนะคะ หรือกลับมาให้เวลากันมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ มันจะเป็นการก้าวข้ามสู่ความรู้สึกเศร้าๆเหงาๆนะคะ เข้าไปสู่เหมือนกับความมั่นใจในตัวตนของคนรักของคุณ หรือคนรักของคุณเข้าใจในตัวตนของคุณมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักด้วย หรือคุณเปย์ให้กับคนรักของคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับสุดท้ายนะคะ ความรักกลับมาดีนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ใครที่งอนกันอยู่นะคะ อาจจะ ย้ายไปนอนกับ เอ่อ บ้านพ่อบ้านแม่นะ เก็บกระเป๋ากลับมานะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ อารมณ์แบบนี้ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง อู้ สองถ้วยไพ่ความรักขึ้นค่ะ แปดถ้วยค่ะ เก้าถ้วยค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ พลังงานดีนะเนี่ย มีไพ่ของสิบดาบนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ เหมือนคุณสองคนอะ สองถ้วยรักกันมาก เข้าอกเข้าใจกันมากนะคะ แต่เหมือนกับคุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมาเป็นคู่กันกับเราหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะถอยออกมานะ แปดถ้วยอะ พยายามถอยออกมานะคะ หรือถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้ว คุณก็รู้สึกว่าอยากให้เขาอยู่กับครอบครัวของเขานะคะ ไม่อยากเข้าไป ขัดขวางไม่อยากเข้าไปเป็นมือที่สามของใครนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะ เก้าถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้เท้าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เหมือนเขาจะเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่เขามีอยู่นะคะ เช่นคนคุยก่อนของเขานะคะ เคลียร์เพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ชาวมังกรที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีถ้ามีโอกาส อืม คือกลัวกลัวไม่ทันอาจารย์ยังไม่ได้ทำดวงรายปีนะคะ คือถ้าถ้าไม่ทันเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องไปทำดวงรายปีก่อนนะคะ ดวงความรักที่เป็นสามสถานะของ ชาวราศีต่างๆเนี่ยอาจจะขอเลื่อน <laughs> เลื่อนไปเดือนมกรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ